เจริญพรคุณโยมคุณโยมอะไรเอ่ย
ศิวิไลค่ะ
ศรีวิไล
ศิวิไล
ศิวิไลนามสกุลอะไรจ๊ะ
ภู่ย้อยค่ะ
ผู้ย้อย
ค่ะ
บ้านอยู่ที่ไหนเอ่ย
บ้านเดิมอยู่ ราชบุรี
ราชบุรี
ดำเนินสะดวก
ดำเนินสะดวกนะโอ้คนดำเนินนะ โอ้คนงามดำเนินนะ
<laughs>
<laughs> และตอนนี้มาอยู่ที่
มาอยู่ที่เขตราชบูรณะ
ราชบูรณะ
ค่ะคือไหม
มาอยู่ มาซื้อที่อยู่มาซื้อบ้านอยู่หรือมาอยู่กับใครเอ่ย
ไม่แต่งงานแล้วมาอยู่ที่นี่
จ้ะ
แล้วปัจจุบันเนี้ย ไม่มีใครเลย
อ๋อ
แม่ตายสามีตายลูกตายเหลือเอกัคคตา
อืม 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 โอ้โหทางสายกลางทางสายเดียวเลยอายุเท่าไหร่นะอายุเท่าไหร่นะ
84 ปี
84 ปีโอ้โหแต่ยังแข็งแรง
จ้ะ จ้ะทุกวันยังทำขนมขาย
อ๋อทำขนมขายใช่ไหมเนี่ยขายอยู่ตรงไหนเอ่ย
จ้ะ ขายหน้าบิ๊กซีบางประกอบ
หน้าบิ๊กซีบางประกอกนะ
ค่ะ
ข้าวต้มมัดเนี่ยนะ
จะมีทุกอย่างเป็นขนมไทย ทำทุกชนิด
ทำเองทำมากี่ปีแล้วเนี่ย
ก็ ตั้งแต่แต่งงานมาแล้วกลัวสามีทิ้งก็เลยรีบทำขนมไว้เป็นอาชีพพอเขาตายเราก็เลยมีอาชีพ
สาธุ แต่ที่สำคัญนะอีกอย่างหนึ่งที่เห็นก็คือใบหน้าสดใสมากเลยอายุ84แต่ใบหน้าใสสาเหตุเพราะอะไรเอ่ย
จิตไม่โกรธ
จิตไม่โกรธนะไม่โกรธ
ไม่ผูกอาฆาต
อื
ไม่ใช้คำหยาบ จิตภาวนา
ม สาธุ โม
คิดถึงแต่พุทธรัตนะ
สาธุ
ธรรมรัตนะสังฆรัตนะอยู่แต่ในใจ ทำขนมไปก็สวดไปถ้าเจ้าคุณถามว่าสวดหรือเสกไม่รู้
โอ้ ที่ขนมอร่อยด้วยเนี่ยเพราะอะไรเพราะเสกพุทธรัตนะธรรมรัตนะสังฆรัตนะใช่ไหมเนี่ย
ทำไปก็ภาวนาไปไป
นี่เป็นการปฏิบัติธรรมไปในตัวเลยใช่ไหมล่ะ
ใช่ฉันบอกว่าฉันเป็นคนที่จะไปให้ ทำสมาธิหลับตาทำไม่ได้ ต้องลืมตาเจริญธรรมทำได้
นี่
หลับตา
เยี่ยมมากยอดเยี่ยมมาก
ชีวิตที่หลับตาไม่ได้
ชีวิตที่หลับตาไม่ได้นะ
ไม่ได้
เหมือนปลาเลย
หลับตาไม่ได้ป้าหลับตาไม่เป็น
<laughs>
นี่ก็คือจะทำอะไรแล้วแต่เรามันเห็นของจริง แล้วก็พิจารณา
จ้ะ
ทำขนมก็ไม่ได้ฝึก แต่เวลานั่นเขาจะมาสอน ฝันเห็นทำอย่างนี้แล้วเป๊ะ
นะ อ๋อแสดงว่าเขาเรียกว่าสูตรเทวดาบอกเนาะ
เขาก็มองเหมือนเราทำอะไรแล้วแต่ วันนี้เราทำอะไรไม่ได้เดี๋ยวคืนนี้จะฝันโอ้ยบ้านนี้ก็ทำอย่างนั้นอย่างนั้นอย่างนั้นเลย
อ๋อ
แล้ววิธีทำคือมือแตะชิมจบใช้ได้ คือไม่ต้องไปรวม
จิ ตนิ่งจิตสงบเนาะ
ค่ะ
มันก็เลยได้แบบนี้
ได้ทุกอย่าง
โมทนาด้วย
แล้วก็ คือขนมเนี่ยทำตั้งแต่6 โมงเช้า
จ้ะ
เสร็จเรา5 โมงเย็น แต่ขายชั่วโมงเดียว
นะ โอ้แสดงว่าลูกค้าเยอะมาก
ไม่รู้ว่า
อืม
คนรอคอย
จ้ะ
ข้าวต้มเนี่ยรอนานนักกว่าจะได้กิน
อืม
แล้วเก็บเอาไว้เนี่ย3 วัน
นี่ ขอสารภาพตามตรงนะเมื่อกี้นะพอเห็นจะใส่บาตรนะพอใส่เข้าไปในบาตรตมาไม่ให้ใครหยิบออกเลยนะบอกว่าเดี๋ยวจะชิม อยากเห็นแค่เห็นก็อยากชิมแล้วอ่ะ
10
และชิมไปแล้วนะเมื่อกี้นะตมาชิมแล้วนะ
เดี๋ยวก็เอาไว้ชิมได้อีก เพราะยังทำ
<laughs> เนี่ยแล้วมี
นะ
อีกหลายรูปนะวันนี้
เป็น <laughs> ก็ คือหมายถึงว่าถ้ามาตรงนี้
จ้ะ
เจ้าคุณก็จะชอบข้าวต้มขนมกล้วย
อืม
ขนมใส่ไส้
สาธุ
ช่วงนี้ใส่ไส้ไม่มีเวลาคือเดี๋ยวนี้อยู่คนเดียวเนี่ยจะทำยาก
อืม
นั่งห่อที7 ชั่วโมงอ่ะ6 กิโลเนี่ย
อื ม
แล้วแต่ไอ้ที่ทำได้เพราะใจจะต้องเอาไปเลี้ยงพระ
จ้ะ โอ้โหเขาเรียกว่าฉันทะมีใจรักนะ
ค่ะ
วิริยะมีความเพียรนะ
ค่ะ
จิตตะใจจดจ่ออยู่กับสิ่งที่ทำนะแล้วก็ขนมถึงออกมาสำเร็จแบบ รสชาติดีทุกอย่างเลย
ก็ยังนึกอยู่ว่า อยู่ๆมาได้บอกว่าถามใครใครยังไม่รู้ มีจิตตะวิริยะอิมังโคอิติปิโสจเตนะโม เขาบอกให้ท่องเงี้ยเฮ้ยนั่นแปลว่าอะไร จะได้คาถาก็จะได้เป็นบาลีหมด
จ้ะสาธุ
แต่แล้วคือ